สวัสดีครับวันนี้นะครับเราก็จะมาดูกันว่าผมเองนะครับต้องมาพักรักษาตัวที่โรงพยาบาล ผมได้ห้องแบบไหนครับไปดูกันครับ เบื้องต้นนะครับก็จะมีซิงค์ล้างจานนะครับห้องนี้เป็นส่วนของคนที่มาเฝ้าไข้นะครับก็จะมีตัวกาแฟแคปซูลนะครับ แล้วก็มีในส่วนของตัว ของทานเล่นแล้วก็กาแฟชานะครับมีแก้วพร้อมนะครับ จานช้อนส้อมครับตู้เย็นเรามาดูตู้เย็นมีอะไรกันครับ น้ำเพียบนะครับแล้วก็มีน้ำผลไม้เนาะ มีตู้ไมโครเวฟนะครับ โซนนี้ก็จะเป็นโซนในส่วนของการนั่งเล่นนะครับ แล้วก็ด้านนี้ครับจะมีส่วนของทีวีตู้เสื้อผ้านะครับเราไปดูโซนห้องน้ำครับห้องน้ำที่นี่ห้องนี้มี2ห้องนะครับ ห้องนี้จะเป็นห้องของ คนเฝ้าไข้นะครับ และในส่วนต่อมาครับห้องน้ำห้องนี้ครับ ห้องน้ำห้องนี้จะเป็นของคนไข้นะครับก็จะคล้ายๆกันนะครับ และนี่เป็นในส่วนของห้องพัก ผมเองนะครับก็คือคนไข้นะครับ ก็จะมีการต้อนรับมี ภาพสีให้สบายใจนะครับมีม่านไฟฟ้ามีเก้าอี้มีทีวี นะครับ ก็ประมาณนี้แหละครับ ให้ทายว่าห้องนี้คืนเท่าไหร่ครับแต่ตอนนี้โรงพยาบาลมีโปรโมชั่นนะครับผมพักได้ในคืน 15,000 กว่าบาทครับ แต่บัตรใบเดียวครับ กับบัตรประชาชนช่วยเราได้ครับบัตรใบนี้ครับ